วันนี้มาพบกับพี่หมิวนะคะ
นิสิตครับ
ค่ะ จากศูนย์ ไอ ซี ที อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนนะคะ กับกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดกันนะคะ เพราะว่าปกติกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดเราจะเจอกันในทุกๆวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เป็นต้นไปคือเราจะเจอกันในรูปแบบออนไลน์ วันเวลาก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆนะคะ ก็คือการปลูกพืชจากเศษผักนะคะ พี่นิสิตคะ
ครับผม
พี่นิสิตชอบทานผักอะไรบ้างอะคะ
อ๋อชอบกินผักบุ้งครับ ส่วนของรากผักบุ้งนะครับ เราสามารถมานำมาปลูกได้ด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวหนูจะทำอาหารนะคะ แล้วก็จะนำส่วนรากเอาไปให้พี่นิสิตปลูกให้ดูนะคะ
โอเคได้เลยครับ
พี่นิสิตคะ น้องมีผักบุ้งค่ะ ถ้าน้องอยากจะเอามาปลูกอะค่ะ น้องต้องตัดไปปลูกประมาณไหนคะ
อ๋อประมาณจากจากรากมันนะครับ จากรากมันไปลำต้นก็ประมาณสองนิ้วครับ
สองนิ้วนะคะ
ครับผม
แล้วผักขึ้นช่ายปลูกได้ไหมคะ
อ๋อได้เหมือนกันเลยครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อัตราการตัดก็เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับหมิว
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือส่วนรากค่ะพี่นิสิต
โอ้โห อันนี้ รากขึ้นช่ายนะครับ อันนี้รากของผักบุ้งนะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับ เรามาแช่ไว้ในในขวดขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำหรือแก้วน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ
พี่นิสิตคะ
ครับ
แล้วเราต้องแช่ไว้นานแค่ไหนคะ
อ๋อประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ
ค่ะ
ครับผม ครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในการปลูกนะครับ หนึ่งรากผักบุ้งนะครับ รากผักบุ้งนะครับมาแช่ไว้ในน้ำหนึ่งสัปดาห์นะครับ สองรากเครือช่ายขึ้นช่ายมาแช่ไว้ ในน้ำหนึ่งสัปดาห์นะครับ สาม กระถางครับผมหรือภาชนะอื่นๆเราต้องเจาะรูไว้ด้วยนะครับ สี่ดินดำนะครับ ห้ากาบมะพร้าวครับ หก พรวดดัดดินครับผม ครับขั้นตอนในการปลูกนะครับ หนึ่งเอากาบมะพร้าว หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนนะครับ สอง ดินดำสามส่วนครับ แล้วนำมาผสมให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เราก็ กรอกใส่ กระถางที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เราก็นำผักที่เรา แช่ ในน้ำไว้นะครับแล้วก็จะทำการปลูกนะครับ ถ้าดีไม่เยอะเราก็จะ เติม ใหม่ได้นะครับเติมให้มันเยอะขึ้นหน่อยนะครับ การปลูกผักบุ้งเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะจะเป็นการปลูกขึ้นช่ายนะครับ ครับขึ้นช่ายที่เราแช่น้ำไว้นะครับ โอเค ขุดหลุมไว้นิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ครับปลูกเสร็จแล้วนะครับวิธีการดูแลก็คือรดน้ำเช้ากับเย็นนะครับทุกๆเช้าเย็นครับผม เพื่อให้ความชุ่มๆนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะสำหรับสองสัปดาห์ผ่านไปนะคะ ผักที่เราปลูกนะคะ ก็จะสวยงามและก็งอกประมาณนี้ แต่ต้องรอให้ครบหนึ่งเดือนก่อนนะคะ เราถึงสามารถนำไปรับประทานได้ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายกันไหมคะ น้องๆท่านไหนที่ทำอยู่นะคะ ก็สามารถถ่ายรูปนะคะนำมาอวดกันใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะ เราก็จะ พบกันทุกวันเสาร์บ่ายสองค่ะ แบบช่องทางออนไลน์นะคะ
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ที่ช่องทาง Facebook นะคะ mhsICT Fanpage นะคะ
หรือค้นหาที่อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย